สายฟ้าฟาดนะ
เอาป้า
บุกแบบ
เออ เกิดที่เดียวกันไปเลย construction site เนี่ย แล้วก็เลือกตัวแบบ ไปแล้วแบบมันตายแน่นอนอ่ะ
คือฉันวิ่งไปแล้วเหลือฉันคนเดียวทุกคนหายกันหมดเลยอะ
อะไรไปแล้วทุกคนรอดแน่นอน
ไม่คือเหมือนแบบ ออก Shadow Blade มาแล้วจู่ๆแม่งทำงานเองแล้ว ทุกคนก็หายไปเหลือกูคนเดียวไปข้างหน้า หน้าต่างเคียนี่ละ โอ้
แก
ไปทางอื่นดีกว่า
เฮ้ยทามารอจิมมี่รอจิมมี่ก่อน โอเค
ใครมีระเบิดแฟลชมั้ง
เราไม่มีอ่ะ
ไม่มี
ทามะมีโลแฟต
มีไอ เรามีไอเนี่ยเรามีไออะไรนะ ไอ ปุ้งปังแฟดอะ
ไปไป จัดเข้าไปเลย
ตรงไหนเข้ารูไหนเข้ารูไหนไม่ใช่นะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ทางนี้เข้าได้
อุ้ย
อืม
อุ้ย
เอาอีล่าอีล่า
เออ
วะ
เจ็บเจ็บเจ็บ
ยิงยิงยิงพุ่งเลยพุ่งเลยพุ่งเลย
จริงเลย
ฉันกำลังงงอุ้ยอุ้ยเพื่อน
พุ่งเลยพุ่งเลยพุ่งเลย
เฮ้ยเฮ้ย
พุ่งเข้าช่วยช่วยทามาช่วยทามา
โอ้โหสามตัว
มาแล้วมาแล้ว
ค้างอยู่แล้วบ้าน
อยู่ซ้ายอยู่ซ้าย
งงงง
เออฝั่งนี้ดิ
อยู่นี่อยู่นี่หนึ่งคนหนึ่งคนหนึ่งคนหนึ่ง
เข้าเลยเข้าเลยเข้าเลย
เหี้ยอะไรเนี่ย
เปลี่ยนก่อน
แม่ง
ได้วะ
ไหวไหมเนี่ย
ชอบ
นี่เออนี่สู้ไม่ได้ต้องบุกแบบนี้
ลัชบี
เออต้องบุกกันแบบนี้
เหมือนเคยเห็น
ไม่บุกแบบ
เหมือน
กลัวจะแพ้ก็ต้องใช้วิธีนี้
ช้าๆเออ
ไม่ได้เออ เหมือนเคยเห็นในฉากบุกแบบเนี้ยในเรื่องอะไรในมีมอะไรก็ไม่รู้ที่แบบว่าทุกหน่วยรบเขาบุกเข้ามาในประตูหน้าต่างกับคนบ้าน
นี่เปล่าไอ้นี่เปล่า FBI อะไรเนี่ย
เออนั่นแหละ FBI อะ โคตรทุบบ้าน
ข้าวโหลดไม่ขึ้น
ขอทีเดียวอะหน้าต่างเดียวไปหมดค่ะห้าคน
เมื่อแบบยิงฝั่งตรงข้าม